สวัสดีทุกคนด้วยนะตอนนี้กับ Sigma Lambda Channel ซึ่งวันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์ตอนที่ 77 part 3กันนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ โอเคนะพวกเราไปวิเคราะห์กันเลยนะเข้ามาแล้วมันก็จะได้ต่อตอนที่ 77 part 2เลยนะที่ POV ของพวกเราได้ถูกช่วยเหลือจาก Camera Woman นะ Camera Woman บอกว่าโอเค แล้วมันก็ได้มีเสียงระเบิดนะ ซึ่งเสียงระเบิดนี้ก็มาจาก Astro Toilet มาบุกเต็มเลยนะ POV ยิง Astro Toilet ตัวนู้นแล้ว Astro ก็ยิงสวนกลับนะ แล้ว Astro ก็ได้ยิงพวก Cameraman แต่เขาก็ได้กาง barrier ไว้นะ ส่วน Camera Woman ก็สั่งให้พี่รัก Cameraman ยิงแล้วก็เรียบร้อยแอริงไปเลยแล้วมันก็ได้มี Astro มายิงนะ แต่ว่า Camera Woman ก็ได้ใช้ Rage Mode เรียก Orbital Camera มายิงเจ้า Astro ตัวนี้นะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วมันก็โดนไป แต่มันยังไม่ตุยเย่นะ มันก็เลยต้องให้ไมเคิลแจ็คสันมาซ้ำอีกทีเรียบร้อยตุยเย่แน่นอน พี่เฟสบอกดี แล้วมันก็ได้มี Obliterator Astro Toilet มานะ พวก Cameraman ก็ได้หนีไปหมดเลยนะ แล้วเขาก็ได้ยิง POV ไปนู่นเลยนะทุกคนไปไกลมาก แล้ว Camera Woman ก็ได้ลุกขึ้นนะ บาดเจ็บนิดหน่อยก็เลยปัดไฟออกจากหุ่นนิดหน่อยนะ แล้วโอ้โห พี่คิริโตะชัดๆนี่ แล้วเขาก็กำลังจะ ไป1-1กับ Obliterator Astro Toilet แต่ก็ได้มีบางอย่างพุ่งใส่ Camera Woman เลนหลุดเลยนะทุกคน มันก็คือ TV Woman นะทุกคน TV Woman ก็ได้ warp Camera Woman ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วตัวละครนี้เขาคือใครแต่จริงๆแล้วเขาก็คือลา TV Man ของพวกเรานี่เองนะ ซึ่งเขาก็ได้พูดอะไรบางอย่างนะ ซึ่ง เขาก็ได้พูดคำว่า ไอ้พวกโง่ แกมาทำอะไรที่นี่ ออกไปจากที่นี่ และประมาณนี้นะทุกคน แล้วเขาก็ได้ บอกกับ Obliterator Astro Toilet ว่าจะแปลให้มันตลกตลกนะทุกคนหรือว่า แบบไม่หยาบเกินไปพวกเราก็จะแปลเป็นแบบนี้นะ ตาฉันแล้วไอ้หัวขี้ นะทุกคน แต่ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็ได้มาโจมตี POV POV กัน แต่ไม่รู้วันนี้ POV รอดได้ยังไงนะ ไม่รู้เพราะอะไรมันชน POV ไปแล้ว แล้วมันก็จะได้มีกระสุนปริศนาสีม่วงมานะ แล้วก็ได้มีดาบมาเฉาะหน้าเขาก็คือ Titan TV Man มาแล้วนะทุกคน และ Titan TV Man ก็ได้พูดคำว่า มีคนกำลังจะตาย และนั่นไม่ใช่ฉัน แล้วเจ้า Astro ตัวนี้มันก็ได้ยิง Titan TV นะ แต่เหมือน Titan TV ก็จะได้อัปเกรดมาทุบจอใหม่แล้วนะ แล้วก็ได้มี barrier ติดอยู่ที่แขนด้วยนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะ แล้วเขาก็ได้ยิง Astro ตัวนี้ปืนหลุดไปอีกอันนะ Astro ตัวนี้ยิงพุง Titan TV กัดหัว Titan TV แล้ว Titan TV ก็ได้พูดนะว่า มองที่ฉัน อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็จิ้มหัว Astro แล้วฉากนี้ ตัดหัวขาดไปเลยนะทุกคน แล้วมันก็ได้มี Astro บางตัวนะยิงทีวีที่อยู่ตรงไหล่ Titan TV หลุดไปเลยนะ ซึ่งฝีมือคนนี้ก็คือ Strider Astro Toilet นะ แล้วมันก็ได้มีเอ Toilet นะทุกคนนี่ เอ Toilet สเต็กของพวกเรานี่เองนะพี่สเต็กนะ แต่ Astro Strider ก็ได้จัดการพี่สเต็กไปนะ แล้วทีวีก็โดนยิงหัวหน้าทีวี ร้าวเลยนะทุกคนยังไม่แตกนะร้าวเฉยๆนะทุกคนและทีวีใช้คอของตัวเองเผา Astro นี่ไหม้ไปเลยนะและทีวีก็ได้พูดอีกนะว่า ไททันของนายไม่ได้อยากให้นายตายอย่างไร้ค่า ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ อะไรประมาณนี้นะ พี่ Titan TV ก็ได้กาง barrier นะ เพื่อ กันกระสุนของไอ้เจ้า Destructor นะ Titan TV สู้ต่อไปนะ Destructor ก็ได้เตรียมจะพุ่งชน Titan TV นะ แล้วก็พุ่ง พุ่งไป เรียบร้อย Titan TV ล้ม แล้วไอ้เจ้า Destructor นะ มันก็ได้พูดคำว่า อ๋อเกินไป นะทุกคนนะทีวีก็เอาดาบมาบังเอาไว้นะ แล้วพี่เฟสก็ได้ช่วยยิงนะทำให้มัน stun ไปเลยนะ ยิงอีกนัดเอาพี่เฟสไม่นะ เรียบร้อย พี่เฟสโดนยิง แล้วทีวีก็ได้มานะ แล้วเขาก็ได้พูดคำหยาบแต่เราของพี่แฟนนะ แล้วเขาก็ได้บอกว่า แกฆ่าคนที่ตายไปแล้วไม่ได้ ฉันจะโชว์ให้แกเห็นว่าอีก ฝั่งหนึ่งมันเป็นยังไง ซึ่งไอ้ที่เขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นยังไงก็คืออีกฝั่งหนึ่งมันก็หมายถึงนรกเลยนะทุกคน แล้วพี่ไททันทีวีก็บีบหัวแตกเลยนะทุกคน ร้อย แล้วพี่ลาทีวีก็ได้พูดนะว่า ไอ้ทำดีแล้วไอ้น้องชาย แล้วพี่ทีวีแดดดี้ก็ได้พูดอะไรบางอย่างนะ พวกเรา warp ทุกคนไปที่ฐานทัพหมดแล้ว ออกจากที่นี่กันเถอะพี่ใหญ่ ซึ่งพี่ใหญ่ก็คือไททันทีวีนะทุกคน แล้วมันก็ได้เสียงแอสโตนะซึ่งแอสโตอ p พิเทเตอร์ก็ได้มา3ตัว แล้วไททันทีวีก็ได้พูดอีกนะ ว่า แก ไม่สามารถกำลังหนีตอนนี้ได้แล้ว ประมาณนี้นะแล้ว Titan TV ก็ หงอยไปเลยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่เราว่าตอนต่อไป G-Man น่าจะมาช่วยนะเพราะมันก็ได้มีภาพหลุดใหม่มานะนี่จะมีอยู่3รูปนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์คลิปหน้านะว่าภาพหลุดพวกนี้มีอะไรบ้างนะโอเคนะทุกคน ก็ทุกคนได้ดูคลิปใหม่ของเราหรือยังมันเป็น Special Roblox Halloween Episode นะทุกคนซึ่ง เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของเราเลยนะเราไม่เคยทำงานที่ใหญ่ขนาดนั้นมาก่อนนะทุกคนแล้วเราทำคนเดียวนะนั้นนะเราตัดต่อเองคนเดียวนะทุกคนยากมากนะทุกคนถึงจะแค่5 นาทีนะทุกคนแต่ก็ยากมากเลยนะทุกคนโอเคนะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปเล่นเกมของเราด้วยนะชื่อว่า Laser Battle นะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Sigma Lambda Channel สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย